การ์ตูน Sechi โอ้ต้นไม้โอ้สวยจังเลยแม่อะไรโอ้อะไรเนี่ยโอ้ยเอาฝนตก เอาไปด้วย อ้าวโอ้ยลูกกลายเป็น snowman เจ๊เด็ด เอ๊ะ นอนดีกว่า สวัสดีครับ หายไปดิอย่ายุ่ง ออกไป อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ เอ้ย เอ้ย นอนต่อ ไม่ต้องรับละมึง ไอ้ให้ตายโทรศัพท์ตกอีกแล้วเหรอไหนละสิตอนนี้ ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว กินข้าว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 บวมกับบ้าน อุ้ยตัวอะไรอ่ะ อุ้ยแมลงกุจีได้ป่ะโอ้น่ารักจังว้ายโอ้อะไรเนี่ยโอ้เฮ้ยฉันทนได้ มานี่มาลูกแม่โอ้อะ เอ๊ะเอ๊ะเจ๊เจ๊เจ๊ สองมาสองกับโอ้ดีเลย ช่วยกันด้วย เอ๊ะมา สนุกจังเลยไอ้ตัวอะไรเนี่ยเอาไป อะไรเนี่ย ออกไปเลย เอาไปเอาไปเอาไป เฮ้ นี่แน่ ง่ายๆ อะไรเนี่ยฮะโอ้ใครตายกับพระคุณเจ้า จะบอกนะโอ้โหเสียงโอ้โห มาเต็มบ้านเลยทำไมดีทำไมดีทำไมดีทำไมโอ้จริงเลยนี่ไง นี่ ไป เอ้ยนั่นแหละ ฟู อุ้ยใครมาใครโทรมาเอ่ย โอ๊ยวันนี้ฝนตกนี่ฟ้า ฉันไม่เงอหรอกนี่อบิลัมไปสบายใจเฉียบเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเอ้ย โอ้โอ้แดดออก ไม่เคยมีความคิดกู โอเคเปิดประตูอะอะไรวะเนี่ย โอ้โหเหล็กอย่างดี ทำอะไรวะเนี่ยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อย่ายับ แค่หัวนอนนิดหน่อย แป๊บหนึ่งนะ เลื่อย นี่ครับนี่ น่าเบื่อ
จังหวะนี้นะครับเขาได้ซิงมาแล้ว โอ้คุณพ่อฟอเขาไว้
เอาเฮ้ยหายไปไหนนี่ เฮ้ย เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
นี่
ทำไมมันน่ากลัวแปลกๆ
ลอย
เฮ้ยฉันมีดีเสียง
เจ๊ได้
Sechi ฉันมาแล้ว
จะหวันละ
เอ๊ะมาดีกว่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมากลับมาก่อน โอ้ยเข้ามาสูงสูงมาละวัดกันไปล่ะ จืดจิ๊ดจี้อับจิ๊ดฮ่าฮ่า โอ้ ไอ้90แล้วจะก็สูงเหมือนกันนะเนี่ย300อ่ะไม่พอใจ โอ้ยรำคาญ เปิดอากาศสดใส อะไรเนี่ย นี่ช่วยด้วย เนี่ย ฤดูหนาวเหรอ นี่แน่
ปั้ม
โดนตับไปจะทุบ เอียง
เอาอุ่นอุ่น
โอเคแล้วก็ทำอย่างนี้ไป เป็นสัปดาห์จนกว่าจะหมดฤดูหนาว